Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาทำการขยายพันธุ์นะครับของเงินไหลมานะครับ เงินไหลมาด่างขาวนะครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับก็คือขั้นตอนแรกนะครับทำการตัดข้างล่างข้อเขานะครับ ที่เขาแทงรากมานะครับ อย่างที่ขึ้นรูปไว้นะครับ ตัดแนวเฉียงหรือว่าแนวตรงก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะเอาแช่น้ำปูนใสไว้นะครับ เพื่อฆ่าเชื้อรานะครับ กันเขาเกิดเชื้อรานะครับ เพราะเขาเป็นแผลใหม่นะครับ แล้วก็นำปูนแดงนะครับ มาป้ายเขาอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ วิธีนี้นะครับจะทำให้น้องไม่ติดเชื้อรานะครับ แล้วก็รักษาอาการแผลเขาไว้นะครับ พูดง่ายๆว่าน้องเป็นแผลนะครับ เราก็เอาปูนแดงนะครับ ป้ายเขานะครับ ผมก็ทำการตัดทั้งหมด สาม ข้อนะครับ เท่าที่ผมมีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะข้ามสคริปต์ไปเลยนะครับ ไปถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นการป้ายปูนแดงนะครับ ทั้งข้างล่างและข้างบนของตาที่เขาแทงตาหน่อนะครับ หรือว่าข้อของไหลนั่นเองนะครับ ก็จะปล่อยไว้ให้แห้งนะครับ ประมาณสัก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็เตรียมถ่านนะครับ เป็นก้อนบ้าง เป็นเศษบ้างนะครับ ใส่ถ่านเขาไว้นะครับ เพื่อคอยดูดซับนะครับ ความชื้นหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็นำดินที่สูตรดินของเราที่เราผสมไว้นะครับ ก็มาใส่สักครึ่งกระถางนะครับ กดดินให้แน่นนะครับ ไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะเอาพีทมอสนะครับ สักหนึ่งกำมือนะครับ มาใส่นะครับ ก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ไม่บังคับนะครับ แล้วแต่สูตรแต่ละคนนะครับ ก็มีหนึ่งแล้วพีทมอสนะครับ สองหินภูเขาไฟนะครับ โรยลงไปทั่วหน้านะครับ แล้วก็คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันนะครับ ต่อมาเป็นสเปกตันมอสนะครับ ก็นำมาใส่ตรงเฉพาะที่เราจะนำรากมาวางไว้นะครับ ก็จะทำให้รากเขาแทงไวนะครับ ช่วยได้เยอะเลยครับผม ต่อมาผมก็จะเป็นใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยละลายช้านะครับ ใส่สัก สี่ห้า เม็ดก็ได้นะครับ หรือว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับ ส่วนตัวผมใส่ แค่ สี่ห้า เม็ดนะครับ แล้วต่อมาก็เป็นเพอร์ไลท์นะครับ ก็จะทำให้ดินโป่งนะครับ ส่วนผสมนั้นใส่ตามความชอบนะครับ ก็ เสร็จแล้วก็ นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปมันตัดนะครับ เพราะว่าแบตโทรศัพท์นั้นหมดนะครับ ก็เลยต้องมาอัดทำกระถางที่สองเลยนะครับ ก็มาต่อกันนะครับ ก็คือเราก็จะแหวกนะครับ สเปกตันมอสหรือว่าส่วนผสมที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ให้น้องเขาได้ อยู่ในณตำแหน่งนั้นนะครับ แล้วก็เอาดินกบเขาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการแต่งหน้าดินอีกครั้งนะครับ ก็โดยใช้หินภูเขาไฟนะครับ ผสมกับพีทมอสนะครับ ปุ๋ยนิดนึงนะครับ แล้วก็สเปกตันมอสนะครับ รอบ รอบฐานต้นเขานั่นเองนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปสามกระถางนะครับ มาขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการใส่รดน้ำนะครับ ด้วยน้ำปูนใสของเรานะครับ ทั้งสามต้นนะครับ และสุดท้ายเลยไม่ลืมไม่ได้นะครับ ก็คือการนำเขาเข้าตู้อบนะครับ โดยที่อบเขาไว้นะครับ จนกว่าเขาจะงอกใบใหม่นะครับ นี่ก็เป็นวิธีแนะนำมาจากคุณตาอีกที แล้วก็เพื่อนผมด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยายพันธุ์นะครับ เจ้าเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้มีกำลังใจทำต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ